ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนผู้ชมมาชมสวน ไร่มันสำปะหลัง ที่ชาวบ้านเขากำลัง ปลูกกันตั้งแต่เดือนสามเดือนสี่ น่าจะเป็นเดือนสี่ ช่วงช่วงเดือนสี่ ก็เริ่มปลูกกันแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นเดือนเจ็ด อ่าเดือนหก เดือนหกก็ใกล้จะเดือนเจ็ดแล้ว ก็จะหมดไม่นานก็จะหมดเดือนเจ็ดหกเดือน ก็เป็นเดือนเจ็ด ยอดมันก็รู้สึกว่าอวบแล้วก็สมบูรณ์พอสมควร มันก็สวย ถ้าได้มันสวยๆอย่างนี้สมบูรณ์อย่างนี้ก็ ถ้าราคามันดี ก็เกษตรกรก็จะลืมตาอ้าปากได้ มีเงินมีทองเหลือใช้ใช้หนี้ใช้สินก็ คงจะ ได้มากพอสมควร ฝนก็ตกมาประจำ หลายวันแล้วฝนตกบ่อยๆช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นแต่ละวันก็ตก แต่ตกอาจจะไปตกช่วงเช้าไปตกกลางวันไปตกกลางคืนก็แล้วแต่จังหวะของมันจะตก เมื่อเช้านี้ก็ตกไปแล้วนี่ วันต่อไปอาจจะไปตกตอน ตอนเย็น หรือวันต่อไปก็อาจจะไปตกตอนกลางคืน อันรู้สึกว่ามันนี่ มันเหี่ยวมันเพราะอะไรเนี่ย น่าจะเกี่ยวข้องกับพวก ปลวกพวกอะไร เพื่อนผู้ชม สวยดีมัน เกษตรกรอย่างว่า ราคาก็ ให้พ่อค้า ซื้อ ตั้งราคาให้ เกษตรกรไม่มีโอกาสที่จะตั้งราคาขึ้นมาได้ ต้องให้เกษตรกรต้องให้พวกพ่อค้า รับซื้อนะตั้งราคาให้ ก็เลยเกษตรกรก็เลยเป็น ผู้เสียเปรียบ เสียเปรียบในราคา แล้วแต่ผู้ซื้อจะ ตีราคาอย่างไร แล้ว พ่อค้าหลายคนอย่างเนี้ย ก็ พร้อมกัน ตกลงกันขึ้นราคาหรือจะตกลงกันลงราคา ราคามันสำปะหลังก็แล้วแต่ จะตกลงกันให้ได้กำไรเยอะๆคือพวกนี้จะต้องมี มีการคาดการณ์คาดการณ์ว่ามัน ช่วงนั้นช่วงนั้นราคาจะตกพ่อค้า ส่วนกลาง จะซื้อราคาเท่านั้นเท่านี้ พ่อค้า ระดับลงมาก็ต้อง ตีราคาลดลงมาเรื่อย นี่เขาเรียกว่า พ่อค้า เอาเปรียบ เอาเปรียบเกษตรกรผู้เป็น ผู้ที่ผลิต ผลิตหัวมันขึ้นมาเนี่ย เอาเปรียบเกษตรกรแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่กับพ่อค้าหมด ราคาให้ราคามากราคาน้อยก็อยู่ที่ พ่อค้าส่วนกลางทั้งนั้น นี่เพื่อนเพื่อนผู้ชม โอ้รู้สึกมันดีปีนี้มันสมบูรณ์สวยดี งามดีพูดง่ายๆ ถ้าราคามันดีก็น่าจะ น่าจะได้เงินได้ทอง อยู่ในกระเป๋า จับจ่ายใช้สอย ในครอบครัว นี่เพื่อนผู้ชม ยอดมันก็รู้สึกว่าโอ้ เดือนกว่าๆที่เข้ามาดูยอดมันตามๆยังไม่สูงประมาณสัก อาจจะคืบหนึ่งยังไม่ถึงคืบ อย่างสูงก็คืบหนึ่ง แต่พอสิบห้าวันฝนตก ฝนเริ่มลงลงลงทุกวันทุกวัน มากน้อย ก็ทำให้ยอดมันนี่งามเขียว แต่ยอดก็เลวเสียด้วยยอดมันก็ใหญ่ อวบดี นี่ก็ลำใหญ่นะต้นใหญ่ลำใหญ่ก็หัวใหญ่ดิ มันสมบูรณ์เนี่ย ถ้าลำเล็กต้นเล็กก็หัวมันก็น้อยเป็นธรรมดา ลำใหญ่ ต้นใหญ่ลำใหญ่นี่ก็เหมือนกัน ชาวบ้านก็ยังว่าแล้ว ชาวไร่ชาวสวน ชาวนาก็เหมือนกัน พ่อค้าก็ต้อง ตั้งราคาเอง สิ่งทุกอย่างพ่อค้าส่วนกลางพ่อค้ากลางนั่นแหละ ตั้งราคาขึ้นมาเอง ราคาจะให้ราคามากน้อยขนาดไหนก็ ขึ้นอยู่กับพ่อค้าส่วนกลาง เพื่อนเพื่อนผู้ชม เห็นแล้วก็ โอ้ ดีใจกับ เจ้าของ ไร่มันสำปะหลัง เพราะมันมัน มันมันดี มันมันงามอุดมสมบูรณ์ดี เพื่อนผู้ชม ดูทางนี้ เขาปลูกไม่มากหรอกปลูกน้อย ปลูกน้อยก็ประมาณหลายตันเหมือนกันนะเนี่ย มันระดับนี้ หลายตันเหมือนกันอ่ะ จบคลิปนี้ไปก่อนสวัสดี